เราจะอบทุเรียน อ่อนอีกคือเก่า
ไหนดูดูฉีกแล้วไหนดูสิ แข็งปุ๊บ
ร้อยแปดสิบ
นอกนี่ไม่ใช่เหรอ
อยู่ในบ้าน
เหรอ
โอ้ ได้เยอะไปเอาถ้วยก่อน
ยังยังไม่กลับข้างอย่าพึ่งถ่ายรูปก่อน
อ่ะนี่วางตรงนี้เลย
บ่ต้องดึงออกมาล่ะก็งาม
เอามาชักปลัก
สุกแล้ว ดำปืด
ทุเรียนทุเรียนทุเรียน
เอาไป
กิ่งข้างกรึบ
แม่ว่าต้องกลับข้างไม่ต้องกลับละมั้ง
ได้แล้วไหม
มาง่ายเถอะวะ อันเล็กนี่ได้เอาไปแต่อันใหญ่มันยังไม่ละอุ อันเล็กนี่เอาได้เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาจานสิไปใส่
โอ้ยโอ้ย สิไปซิมสิไปซิม อืมหอมหอม
สุกแล้ว
อืม
จะปลาสุกด่านหนึ่ง
อันตัวน้อยมันทุกก่อน
ตัวใหญ่มาสุก
ใช่แล้วลูก
ถ่ายแล้วถ่ายวิดีโอความเอาแม่เอาแม่ก็เอามาแล้วนะ แม่ไหวเสียบ่ท่าน
ในข้างจาน
มีกรรไกรไหมข้างนอก
ไม่มี
ใช่คุณเก่งมาก มันเหมือน เหมือนกล้วยตากกล้วยอบเนาะ
ห้วย
ห่วยบาน จับโห เอ้า แล้วอันนี้เหรอลูกสองอันนี้เหรอ
กินกินกินสดได้
อร่อยไหมคะ
อร่อยไม่โกหกลองดูดิ
อร่อย
น้อยเนาะ อร่อยกว่าดิบ
อืม อร่อยแต่ร้อน
อย่างนี้เหรอ
เนื้อมันจะหนึบหนึบ
เอาเอาเม็ดออกไหม
กรอบนอก
นุ่มใน
เอาเอาเอา
คืออะไร
ไม่ทำไมไม่ผ่ามันจะได้อบ
บ่ต้องพาแบบนี้ก็ยังบ่พา
ร้อน
อยู่จนดี แข็งโป๊ก
เอาเอาเยอะเหรอ ปรากฏว่าแซ่บกว่า
อย่ายกอย่ายุอย่าสุอย่าสุไปเฮ็ดขยะขับรถสั่งก็ไปปุ่นไปเฮ็ดขยะ
อันนี้ไหมซ้ำกัน
อืมอย่าสุ
อายุไบกี้ ขึ้นมังเด้อเดี๋ยวสิผิดหวังเด้อ สีงามเนาะ
อืมงามด้วยอ่ะ
เห็นไหมนี่คนละครึ่งนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน อ่ะอ่ะดูถ่ายให้มันเลยอ่ะ หน้าตาไม่ได้แต่งเลยแหละ
อ่ะอ่ะเอาก่อน
มันน่ากลัว
ไหน
มัมน่ากลัว
เอาผ้าปิดเอาดิดิเอา
พูดซะเสียเซลล์ คอยเสียเซลล์ได้คอยสิไปซื้อเบนซินมาใส่ได้ <sighs> อืม แซ่บแซ่บ ถ้าเย็นก็สิเป็นอีกรสหนึ่งเนาะ
เอ่อเหล้าจากตามมาเหล้าจีนมาจากไหน
อันนี้เป็นของตังเลยบ่
ครับแมนครับ อ่ะการบินไทย
ทำจากอะไรอ่ะ
แป๊บเดียว
นักเล็ก
จะกินก็เปิดนะ
ลูกจันเทศ ลูกจันเทศ นัดเม็ก
นัดมิกบรูจักดอก
อ่ะ ปิดไป โดนมือร้อน
ป้าดกินไหม กินคือเครื่องเทศจีนเนาะ
อ่ะกับเครื่องเทศ แต่ลูกจันเทศ
อ๋อ
ข้างหน้าดิ
ห้ามคนมีอายุกิน
อืม
เด็กต่ำกว่าอายุสิบกินได้
ผมจะยี่สิบ ผสมโซดา
สุราขาว
กินกินได้เหมือนกันแค่ไอ น้ำท่อมเลยไหมจะได้เป็นสี่กันร้อย
สุราขาวของตัง
สวยอยู่ตรงนี้นะ แค่สวย
สุรากัน สุราขาว สุรากัน สี่สิบเท่ากันกับวัดก้าเลยได้นี่
อืมเก้าสิบห้า
บ้าวัดกะโอ้ย สิบสองซะส
สาลี่อ่ะยังอยู่
เราจะเป็นหน่วยกล้าตาย มาเจอวอดก้าสวีเดนแล้วก็กินวอดก้าจังหวัดตรัง
โอ้ยลืมซื้อข้าวเหนียวอยู่ไหม
น่ะ ที่แรกว่าเอาสี่ห่อพอ
คุณไม่กินข้าว
ข้าวเหนียวมาหรือข้าวเหนียวสุก
นี่ไงข้าวเหนียว
ไม่ข้าวเหนียวนี่
อ๋อที่อยู่ที่โรงนั่นคือข้าวเจ้าใช่ไหม
ใช่ใช่
มีถุงหนึ่ง
เนี่ย
ข้าวเจ้า
เซ็งเลยลืม
กินไหม เราจะใครขับรถ
ขาป้อง
เออ
นอนนี่ไง
เอาดิ่งไหมน่ะ
นอนนี่แหละไม่เป็นไร
เขาก็บอกว่านั่นนี่เหรอเด้
นอนนี่ก็เดี๋ยวไปโรงแรม
เราเราจะออกเที่ยวไงวะ
ไม่ไม่
โอ้พาเมียมากักขนาดนี้แล้ว
ไม่ไม่ไม่หนู
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้กลัวเมียมานะกลัวเมียไปฟ้องเมียกู
แก้วเดียว พ่อพูดแล้ว คือจังเหล่าขาวใส่เครื่องเทศพี่น้อง
ไม่ได้ไปไหนนะ
ไอ้โอ้ไม่เกมหรอกกลัวเกม
แม่วานเข้าไปในห้องน้ำนั้น
พี่ถามพี่ถาม
โอ้ย
พี่หญิงโอนเงินพี่